สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆที่คอยติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ แบบ ทำคลิปช้านะเดือนนี้คือคลิปออกมาค่อนข้างจะช้านะคะ เพราะว่า เอาจริงๆเมย์ยุ่งมากจริงๆนะคะ ก็มีหลายสิ่งบางสิ่งบางอย่างต้องทำบางครั้งเนี่ย บางทีมันก็มีเวลาว่างเนาะ เมย์ก็อยากทำคลิปให้แต่ว่าบางที energy เมย์มันไม่เหลือ <laughs> คือมันเหนื่อยกับการทำอย่างอื่นหมดแล้ว แล้วมันก็เสียไปกับอย่างอื่นหมดแล้ว แล้วยิ่งจะมาทำคลิปนี้ยิ่งโอ๊ยตายตายนะคะ ไม่มี พลังงานไม่พอนะ ก็เดือนนี้เป็นช่วงที่เมย์มีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งพอสมควรนะคะ ขอบคุณที่ยังคอยติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอโทษอีกครั้งนะคะที่คลิปช้านะ ก็ราศีพิจิกนะคะ คือท่านที่เกิดวันที่ 23 ตุลานะคะ ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน นะคะ แล้วก็จะมารัวๆกันเลยนะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์ก็มีอื่นต้องทำอีกนะ โอเค ต้องย้ำนะคะว่าเป็นการดูดวงความรักนะคะ ประจำเดือน ธันวาคม แล้วก็เป็นความรักแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะ ก็ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบางท่านนะคะ ถ้าคิดว่าตรงก็ฟังไปนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ตรงก็ฟังผ่านๆเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับดวงความรักประจำเดือน ธันวาคมนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็ Happy New Year นะคะ <laughs> ทำไมต้องเสียงสอง Happy New Year นะคะ ปีใหม่ก็เข้ามาแล้วนะ ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะคะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ความรักประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีพิจิกนะคะ ทั้งคนโสดและคนไม่โสด ขอนะคะ ขออนุญาตดูดวงให้ชาวราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมหน่อยค่ะ โอ้ย้ำนะคะ วันที่ 25 26 27 อาจจะเป็น 24 ถึง 27 ก็ได้นะคะ เมย์อาจจะไปปฏิบัติธรรมนะ เมย์อาจจะไม่ว่างนะคะ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะ ช่วงนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่ามีใครดูดวงส่วนตัวมา คิวช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเมย์จะหนีไปปลีกวิเวกนะคะ 3 วัน 4 วัน <laughs> โอเค มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ขออนุญาต เปิดไพ่นะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมหน่อยค่ะ ขออีก 2-3 ครั้ง <coughs> 4 ดาบนะคะ 2 เหรียญ The Fool ขึ้นมาไม่รู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ อาจจะเพิ่งเหตุการณ์ที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นมา มันมีบางสิ่งบางอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ อาจจะมีทั้งการพักความสัมพันธ์นะคะ หรือการจบความสัมพันธ์กับใครไป แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะ ก็ ฟังให้ทันนะคะ ไม่จะรัวเลยนะวันนี้ ดูแล้วมันที่ผ่านมาชีวิตคุณค่อนข้างจะอย่างเงี้ย ก็คือแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เดี๋ยวจบ เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวคืนดีนะคะ เดี๋ยวเลิกกับคนนี้ไป เอาคนใหม่เข้ามาอีกแล้วอะนะ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เขาบอกว่ามันเป็น2เหรียญในสำรับเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น chance of changing หรือว่าเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ดวงของคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแฟน เอ้ย เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนที่อยู่อย่างนี้ก็ได้นะ โอเคค่ะ ไหนๆก็ออกมาแล้วนะ ไพ่ energy กลางเดือนนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า สี่ถ้วยนะ แล้วก็ไพ่เลข4ขึ้น 3ถ้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าบางท่าน คำที่ตามที่เมย์รู้สึกนะ บางท่านนะคะ ช่วงกลางๆเดือนก็อาจจะมีแบบว่าเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะ เพิ่งทำบ้านเสร็จนะคะ ทำบุญบ้านนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะแต่งงานก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่ energy ประจำตัวคุณเดือนนี้ ไพ่สี่ถ้วย เมย์รู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ บางสิ่งแวดล้อมของคุณอ่ะ มันโอเคนะ แต่จะเป็นตัวคุณมากกว่าที่อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจของคุณซะทีเดียว ทั้งๆที่ดูจากสิ่งแวดล้อมเนี่ย มีทั้งงานปาร์ตี้เนี่ย มีงานเฉลิมฉลอง บางท่านอาจจะแต่งงานก็ได้นะคะ หรือบางท่านคุณอาจจะวางแผนแต่ง วางแผนงานแต่งนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบว่าบางจุดของงานเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แต่ดู energy ช่วงกลางเดือนน่ะ ก็มีเกณฑ์ไปสังสรรค์เยอะนะคะ บางท่านอาจจะถูกเชิญชวนไปงานแต่งนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ชุดเพื่อนเจ้าสาวนะคะ งานเฉลิมฉลอง อาจจะถูกเชิญไปงานแต่งนะคะ งานมงคลสมรส หรือว่างานมงคลต่างๆนะคะ ก็มีเกณฑ์นะ หรือบางท่านอาจจะแต่งเองนะคะ ขึ้นทำบุญบ้านใหม่เองอย่างนี้ก็ได้นะ Energy ช่วงท้ายเดือนนะคะ ระวังนิดนึงนะ ถ้าคนโสด จะมีคนเข้ามาแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่จริงใจนะคะ ไพ่7ดาบขึ้นมา เห็นไหม 7ดาบนะคะ 7ถ้วย ไพ่ Energy โดยรวม ไพ่7ถ้วยเดือนนี้ ไพ่สำรับนี้นะคะ บอกว่าเป็นไพ่ของการที่คุณไม่ได้อยู่ในความจริงนะ คุณอาจจะติดอยู่ในความคิดคุณในหัวคุณ ในภาพที่คุณวาดวิมานที่คุณวาดไว้ในหัวซะมากกว่านะคะ คือคุณอาจจะหวังบางสิ่งบางอย่างสูงไปนะ แต่คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันพอผลที่ได้มามันไม่ได้พอใจคุณเท่าไหร่นะคะ เดือนนี้นะ แต่ว่าดูแล้วก็ยังมี คือรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างโอเค แต่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่โอเค อาจจะเป็นตัวคุณเองมากกว่าที่อาจจะไม่ค่อยโอเคกับมันนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าคุณโสดอยู่มีใครบางคนเข้ามาให้ระวังไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ใครบางคนที่ deception นะคะ เห็นไหมที่จริงผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะ เห็นเงาข้างหลังไหม เขาคือมังกรนะคะ คือสัตว์ดุร้าย ข้างนอกอาจจะสวยงามนะคะ พูดดีนะคะ ภาพพจน์ดีนะ โปรไฟล์ดี แต่ระวังนะคะว่าเขาอาจจะไม่จริงใจนะ ก็ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นความรักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เข้ามาหาคุณ นะ ไพ่ช่วงปลายเดือนนะคะ ถ้ามาเป็นไพ่เรื่องของการเงินขึ้นมาเนาะ ถ้าคุณโสดอยู่เมียว่าการเงินคุณโอเคนะ แล้วก็ ในบางท่านถ้าตีเรื่องของความรัก อาจจะมีคนเข้ามา ขอความรักจากคุณก็ได้นะนี่สิเห็นไหม ถ้าดูจากไพ่นะคะ ไพ่เหรียญแล้วก็ฝนโปรยลงมา ดูสิคนนี้แบบคนสองคนเนี่ยกำลังรอบางสิ่งบางอย่าง รอไอเหรียญเนี่ยตกลงมาจากฟากฟ้า นะคะ หรือเป็นการหา balance ในตัวเองในความสัมพันธ์นะคะ ก็ได้ ในบางท่านถ้าช่วงสิ้นเดือนคุณโสดอยู่ แล้วรู้สึกว่าคุณก็น่าจะยังโสดอยู่ เพราะว่า น่าจะแบบว่ากำลังหา balance นะคะ หรือว่าจะไปโฟกัสเรื่องของการเงินมากกว่า นะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็ให้ระวังนะคะ ช่วงปลายปลายเดือนคู่ของคุณอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังคุณอยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่ซะเสมอไปนะคะ แต่อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากบอกคุณมากกว่านะ โอเคค่ะ ขอคำแนะนำของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคมหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งตกค่ะไพ่ ถ้าใครหลายๆคนเห็นนะคะ ก็เมย์จะมีตรงนี้นะ เป็นเรียกว่าน้ำมันหอมระเหย ที่เมย์ใช้จุดเพื่อเรียก energy เมย์กลับมานะ มันจุดแล้วมันค่อนข้างจะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะได้มีพลังงานเพิ่มขึ้น เพิ่มเติมในเรื่องของการอ่านไพ่เนาะ ขอไพ่คำแนะนำของชาวราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมหน่อยค่ะ Page of Cups นะคะ Page of Cups เข้ามา 10 เหรียญเข้ามา 3 ถ้วย เอาจริงๆในบางท่านน่ะเมย์ดูแล้วนะ น่าจะได้แต่งงานกันนะคะ มีโอกาสจะได้แต่งงาน มีโอกาสจะได้เป็นครอบครัวนะคะ ในบางท่านเห็นไหม ถ้าใครบางคนรอให้ใครบางคน ถ้าคุณรอใครบางคนให้มาขอคุณแต่งงานอยู่ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน ดู energy แล้วไพ่3ใบเนี้ยรู้สึกว่าโอเคนะคะ ใครบอกถ้าท่าน จะพูดยังไงดีล่ะ โอ้ยสมองกลับแป๊บนึง คือว่า ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วอะนะเมย์รู้สึกว่าความรักโอเคไม่มีปัญหาอะไรมีโอกาสได้ไปปาร์ตี้ไปฉลองกันนะคะ สิ้นปีแล้วเนาะถ้านับถือศาสนาคริสต์บางคนก็ฉลองคริสต์มาสกันนะคะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านไปฉลองคริสต์มาสกัน กลับบ้านไปฉลองปีใหม่กันเนาะ คำแนะนำเพิ่มเติม3ใบ The Lovers The Magician รู้สึกว่าคุณรอใครอยู่นะคะคุณรอคน น่าจะเป็น energy ของคนโสดมากกว่านะ คุณน่าจะรอใครบางคนที่ ใช่สำหรับคุณจริงๆให้เข้ามานะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ด้วยรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วอ่ะ คุณมี skill ทุกอย่างที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มาก คือคุณพร้อมคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์มาก แต่คุณรอแค่คนที่ใช่เข้ามาหาคุณมากกว่านะคะ ชาวราศีพิจิก คือคุณพร้อมมากนะ พร้อมที่จะมีความรัก แต่คุณรออยู่นะ คุณรอคนที่ใช่ คนที่เป็น soulmate ของคุณเข้ามานะให้คำแนะนำก็ดูจากแล้วไม่มีอะไรมากนะคะ Energy เดือนนี้ค่อนข้างจะ happy ค่อนข้างจะมีความสุข แต่นะที่มันดู drop ๆเทาๆไปเนี่ย เพราะความรู้สึกคุณมากกว่า เพราะคุณหวังบางสิ่งบางอย่างสูงเกินไปมากกว่า มันก็เลยไม่สมหวัง คืออาจจะไม่สมหวัง ไม่ใช่ไม่สมหวังสิ อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย คุณวาดวิมานไว้สูงเกินไป คุณวาดวิมานไว้ดีเกินไปนะคะ ให้ลองมองความจริงด้วยนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ คู่ของเราเป็นยังไงนะ บางทีเขาอาจจะทำสิ่งที่เขาทำที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดที่เขาสามารถจะทำได้ให้คุณแล้วนะ แต่คุณก็อาจจะยังไม่พอใจเท่าไหร่ ก็ลองมองตามความเป็นจริงดูนะคะ ทุกเรื่องในชีวิตตอนนี้นะคะ แนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าให้ลองมองความเป็นจริงดูนะคะ มองตามความเป็นจริงนะ แล้วคุณอาจจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็เดือนนี้ถ้าไม่มีเวลานะคะ ย้ำนะมีไม่ใช่แค่มีเวลาอย่างเดียวนะคะ มี energy ด้วยนะ ก็จะอัดคลิปนะคะแบบเขาคิดยังไง คุณคิดยังไงให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอโทษอีกครั้งที่ทำคลิปมาค่อนข้างจะช้านะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ Merry Christmas and Happy New Year มีความสุขกันมากๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ